สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามีโอกาสได้เข้ามาสวนยางพาราครับคุณผู้ชม พอบรรยากาศสวนยางครับ เราก็จะปลูกทุกอย่างเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ <laughs> ก็วันนี้ก็จะเอานี่ครับ เศษอาหารครับ ผมมามักไว้เป็น EM คุณผู้ชมเขาก็จะเอามาใส่ อย่างเอยครับคุณผู้ชมพอครับ ผมจะมาใส่ต้นโกโก้น้อยครับต้นโกโก้เดี๋ยวปลูก ได้ประมาณ1 ปีนะครับ ผมว่าเขาปลูกโกโก้แถวใต้ต้นยางปื้นต้นยางเนี่ยนะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าเขาจะเติบโตช้าครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศครับ ผมก็จะเอาน้ำมักมาใส่เขาครับ เขาก็ใส่ห่างประมาณสัก30 เซนนะครับ เข้าไปใกล้บ่เดี๋ยวเขาจะตายนะครับ เอามาพอบรรยากาศกันเลยครับ ถ้าถามว่าจะได้แบบผสมน้ำผสมแล้วครับใส่เพียวๆแล้วครับเพราะผมมี <laughs> เวลาเดี๋ยวจะมา ใส่น้ำครับเอาแบบนี้เลยเพียวๆแล้วครับ เราใส่ห่างๆเอาครับ หนึ่งต้นก็ต่อ1 ลิตรครับคุณผู้ชม นี่ก็ประมาณ1 ลิตรอะครับ ลิตรปลายซ้ำอะครับ คุณผู้ชม <laughs> ถ้าจะถามว่าจะได้บอกเอาขี้งัว มูลสัตว์ตอนนี้เอามาบ่ได้แต่ครับคุณผู้ชม เพราะว่าฝนมันบ่ลงเดี๋ยวครับ ที่จังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชมฝนบ่ลงแล้วครับ ตอนนี้ก็เดือน ไม่สิ้นเดือนแล้วครับ ไม่สิ้นเดือนมีนาแล้วครับ เอารอฝนลงประมาณสักหนึ่งหาก่อยเอาขี้งัวเอามูลสัตว์มาลงนะครับ นะครับมันจะเป็นเศษอาหารครับเดี๋ยวฝนตกลงมาเขาก็จะดูดซับเลยครับมันเป็นน้ำครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำ อ่ะ มาผ่อบรรยากาศกันครับ สีเขาเป็นแบบนี้เพราะเขาอะ ช่วงนี้เขาขาดน้ำครับ ฝนบ่ลงครับ เวลาเรารด เฮาหดน้ำ เฮาก็หดได้บ่หลายครับ นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ สีออกเหลือง ถือว่าน้ำตาบ่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม เพราะโซนนี้ปลูกได้ปีเดียวครับผม เพราะผมซื้อต้นกล้ามาหลายชุดครับท่านผู้ชม แหมตี้ก็คงจะ ด้านปุ้นก็มีอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปผ่อด้านปุ้นกว่า เขาติดดอกแล้วเป็นจะไดนะครับ ถ้าบ่ใส่แว่นเดี๋ยวบ่ฮู้ครับว่าวิดีโอทำงานก่อนนะครับ บิดกล้องวิดีโอบ่หันชัดเจน ไปผ่อปุ้นแหมครับท่านผู้ชม นี่คือต้นโกโก้อายุ ไอ้ตัวนี้ก็อายุประมาณ 2 ปี๋ครับ นี่ 2 ปี๋แล้วครับ ต้นนี้ครับ นี่เขาเริ่มติดดอกแล้วครับคุณผู้ชม นี่ติดดอกปี๋แรกครับ นี่นิสัยเขาครับ เขาจะออกดอกแบบนี้ครับคุณผู้ชม ผ่อดอกเปิ้นครับ นี่ครับ นิสัยของดอกโกโก้แบบนี้ครับ ดอกน้อยเดียวครับ ดอกน้อยเดียวแต่ลูกหน่วยเขาใหญ่ครับคุณผู้ชม โกโก้เนี่ยครับ นิสัยเขาจะออกครับ มาผ่อ อันนี้ก็ประมาณนี้ ผ่อนิสัยเขาครับนี่ เขาจะออกรอบต้นเลยครับ นี่ขึ้นแบบนี้ นี่ถ้าฝนลงมาเดือนมีนาเมษานี่ดอกเขาจะช้ำแล้วครับ วันนี้เขาก็ฮดน้ำไปประทังชีวิตเขาไปก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยชีวภาพไปตวยครับ อันนี้ผมตั้งกล้องไว้เพียงก่อนครับ วันนี้ก็ถือว่ามาเป๋นเปื้อนกั๋นทำงานตี้สวนนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ก่อนตี้เฮาจะเยียะก๋านก็จะปาท่านผู้ชมไปผ่อว่า ต้นโกโก้ของผมนี่นะครับว่า ออกดอกเป๋นจาใดพ่องครับ ต้นนี้ผมเอาแมงเขากิ๋น ผมเอาอันเซียวได้มาใส่ แมงต๋ายแล้วครับ แมงต๋ายเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม อ้าว ไปเซาะผ่อต้นโกโก้ตี้ออกดอกครับ ว่าปี๋นี้ออกดอกหลายก่อครับ โอ้ นี่หันต้นครับคุณผู้ชม นี่หน้าต๋าเขาออกนี่ครับ แบบนี้ครับ ต้นนี้อายุ 2 ปี๋ครับ เริ่มออกดอกแล้วครับ ปี๋นี้คงจะได้หันลูกหันหน่วยเขาละคุณผู้ชม <laughs> โอ้ ได้หันแล้วครับ บ่ฮู้ดอกเขาจะหล่นก่อนนะครับ โอ้ นี่ก็แหมต้นนะครับ ดอก นี่ครับคุณผู้ชม นี่ดอกของออกแบบนี้ครับ ก็หล่นก็บ่เป๋นหยังครับคุณผู้ชม เพราะปกติแล้วปี๋นี้เฮาบ่ใค่หื้อเขาติดหน่วยหรอกครับ เพราะกั๋วเขาจะโทรมนะครับ อ้าว หลายอยู่ครับ นี่คุณผู้ชมนี่ครับ เขาออกดอกเฮาผ่อเล่นๆ ก็บ่เป๋นหยังครับ <laughs> นี่ขนาดต้นนี่ต้นน้อยเดียวคุณผู้ชมมาผ่อครับ หน้าต๋าต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็เริ่มออกแล้วครับ นี่ครับ ต้นน้อยๆ เนี่ยครับ นี่ครับ แถวๆ นี้ออกเป๋นตุ้มๆ เนี่ยครับ เอาไปผ่อต้นอื่นต่อครับว่าต้นอื่นเป๋นจาใดพ่อง โอ้ คุณผู้ชม หลายต้นอยู่ครับ ประมาณสัก 20 ต้นได้ครับ นี่ก็เริ่มออกแล้วครับ นี่ครับ ด้านนี้ครับ ด้านต้นอื่นแล้วครับ ต้นนี้ออกก่อ ต้นนี้บ่ออกเตื้อครับ น่าจะเป๋นต้นนี้ โอ้ ต้นนี้ใหญ่มากครับ ต้นนี้เริ่มออกคุณผู้ชมนี่ครับ นี่หน้าต๋าเริ่มออกครับ ก็ถือว่าออกเยอะอยู่ครับ เขาฟอร์มดอกของเฮาหันเฮาก็ดีใจ๋แล้วคุณผู้ชม โอ้ ต้นนี้ก็เยอะเลย นี่ครับ นี่ฟอร์มดอกเฮาหัน เอาละครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชม ตั๊กตี้สวนโกโก้นี่แหละครับ วันนี้ก็คิดถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับ ก็เลยมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกั๋น ก็กดไลก์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ